เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่เกมไม่มียินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง prpirate นะครับผม วันนี้อยากจะมาพูดถึงความรู้สึกหลังดูนะครับคลิปสั้นๆนะครับกับภาพยนตร์เรื่องนาจานะฮะนาจาภาค 2 ในปี 2025 นี้ทุกคนครั้งที่แล้วใครยังไม่ได้ดูความรู้สึกหลังดู part 1นะครับลองไปดูก่อนได้นะแล้วก็ใครที่ยังไม่เคยดูรับชมภาพยนตร์นะครับอย่าลืมไปตามดูกันด้วยนะคุณผู้ชมมันดีมากเลยอะโฟกรู้สึกว่าเอาอย่างแรกเลยนะขอแบบเข้าประเด็นตรงแบบตรงจุดเป๊ะๆเลยอย่างแรกคือนาจา2เนี่ยภาพแม่งโคตรสุด ผมใช้คำว่าโคตรสุดเลยนะสำหรับวงการการ์ตูนแอนิเมชันน่ะ คือโฟกไม่รู้นะว่าจะมีเรื่องอันไหนที่ดีไปกว่านี้ไหมแต่สำหรับโฟกณนาทีเนี้ยเรื่องเนี้ยแม่งคือ the best in the world of the Thailand can you ทำไมอ่ะ ใครยังไม่ดูต้องไปดูนะครับอันนี้เรื่องภาพเลยนะอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองคือฉากแอคชั่นฉากแอคชั่นแม่งพอมันผสมกับภาพอะทุกคนคือมันเกิดผลงานที่ยิ่งใหญ่ตระการตาสุดอหังการรามเกียรติ์ขึ้นมาชิ้นหนึ่งอะอันนี้ไม่ได้เวอร์นะเนี่ยจะสังเกตดูว่าแบบคลิปก่อนๆอ่ะโฟกไม่ได้พูดอย่างนี้ทุกๆหนังทุกๆภาพยนตร์นะเว้ยมันสุดทีนจริงๆใครยังไม่เคยดูต้องไปดูเท่านั้นเรื่องภาพเรื่องฉากแอคชั่นอย่างต่อไปคือการแบ่งบทต่างๆมุกตลกนี่ก็ยังมีเข้ามาแบบไม่มีแผ่วยังมีให้ยิ้มแบบมุมปากเล็กๆน้อยๆแล้วผมบอกเลยว่าฉากเรียกน้ำตาภาคนี้แม่งโคตรทีเด็ด ภาคที่แล้วคือ ทุกคนผมน้ำตาคลอน้ำตาไหลปิ่มๆภาคนี้คือ จะเก็บเป็นที่ระทึกให้คิดถึงเธอ ทุกคนคือโอ้โหผมเพิ่งดูจบมาแบบแมปๆเลยแล้วก็มาทำคลิปให้คุณผู้ชมดูเลยไงคือภาพแม่งสวยมากฉากแอคชั่นฉากเรียกน้ำตาเรียกน้ำย่อยเรียกน้ำคร่ำเรียกทุกอย่างแม่งดีมาก คือรู้สึกว่าเพลงอะคือเขาใส่มาให้มันเหมาะกับสถานการณ์นั้นมากๆเลยนะครับทีเนี้ยโฟกอยากจะให้มันน่ะมีฉายภาคต่อไปเร็วๆแล้วอะซึ่งแน่นอนว่ามันมีแน่ๆเลยนะครับ สำหรับผมอะที่ผมดูแล้ว end credit อะคือมันมีแน่ๆแหละคลิปนี้จะไม่มีการสปอยล์นะคุณผู้ชมโอเคมาเล่าเรื่องแบบย่อๆเลยกันนะครับก็คือเริ่มต้นเดิมทีเนี่ยจากภาคที่แล้วนะครับใครยังไม่ได้ดูภาคที่แล้วไปดูก่อนนะ ผมจะไม่สปอยในส่วนของหลังจากภาคที่แล้วนะแล้วก็ภาคเนี้ยแต่ว่าต้องไปดูภาคที่แล้วก่อนนะโอเคหลังจากนี้เริ่ม1 2 3ไป คือภาคที่แล้วอะครับเขาจะตายไปแล้วใช่ไหมคือเอาปิงกับนาจาเนี่ยตายไปแล้วจากการรับสายฟ้าสุดมหันตภัยอหังการรามเกียรติ์สาบลงมาพังตายกันไปแล้วนะครับแต่ว่าโชคดีที่ท่านอาจารย์เนี่ยครับยังไปเอาดอกบัวเจ็ดสีเนี่ยมาพยา เก็บวิญญาณมาทันได้วิญญาณเนี่ยครับก็ยังอยู่นะครับทั้งสองร่างทีนี้ชาวบ้านที่ชื่นชอบ ชาวบ้านที่เคารพสักการะบูชานาจากับเอาปิ่งเนี่ยว่าแบบเอ้ยนายเป็นคนที่ช่วยกับหมู่บ้านโคโนฮะงาคุเระของเราดังนั้นแล้วเนี่ยเราจะทำสักอย่างเพื่อการตอบแทนนายด้วยหัวเรือเนี่ยก็คือเป็นอาจารย์บอกว่านะเราจะทำการปั้นร่างขึ้นมาใหม่โดยการใช้รากบัวชาวบ้านทุกคนก็แห่กันมารากบัวรากบัวรากบัวเอารากบัวมาหลอมร่างปั้นกันขึ้นมาใหม่เสร็จแล้วก็ใส่น้ำนู่นใส่น้ำนี่หลอมรวมกันขึ้นมาจนกลายเป็นร่างนาจากับอ๋าวปิ่งประมาณนั้นแต่ก็เกิดเหตุการณ์อุบิเหตุบางอย่างที่จะทำให้อ๋าวปิ่งเนี่ยมันจะต้องใช้ร่างที่แบบจะต้องคงตัวซะก่อนต้องรอให้ร่างนิ่งก่อนข้าถึงจะเกิดใหม่พร้อมกับใช้พลังได้อย่างแบบ สุดปังอลังการ แต่ตอนนั้นก็มีการโจมตีที่เกิดขึ้นจากเผ่ามังกร ซึ่งเผ่ามังกรก็ตกใจว่าเฮ้ยเอาปิงลูก กูอยู่ไหน แล้วก็อาจารย์จากตัวร้ายนะครับที่ชื่อว่า เสี่ยวกงเปาเสี่ยวกงปงเสี่ยวกงกงเสี่ยวกงเปาอะไรสักอย่างเนี้ยเขาก็กลับมาล้างแค้นด้วยนะฮะจาก part ที่จากภาคที่แล้วทีนี้เขาก็ได้คาถาอัญเชิญภูตผีวิญญาณพญามารยมบาลเฝ้าประตูผีแม่งแห่กันออกจากนรก ผุดกันขึ้นมาจากวังมังกรใต้วังมังกรเอามาถล่มกับไอ้ที่นี่แหละที่พระเอกอยู่นั่นแหละครับ ที่นาจาอยู่นาจากับเอาปิ่งกำลังแบบกำลัง หลอมรวมร่างกันขึ้นมาใหม่เลยแต่ก็ดันมาถูกโจมตีซะก่อนใช่ไหมแล้วก็ทำให้เอาปิ่งเนี่ยต้องออกมาปะทะกับไฟของมังกรซึ่งปะทะกันแบบรุนแรงมากสีสันแม่งตะการตาคือถ้าให้ทุกคนนึกถึงของกินอยากให้ทุกคนนึกถึงสายไหม <laughs> นึกถึงสายไหม แต่ว่าสีแบบแม่งสวยมากสุดท้ายแล้วคือเอาปิงก็แบบโอ้ข้าใช้พลังเกินขีดความสามารถร่างข้ากำลังจะแตกสลายแปลร่างของเขาก็แตกสลายแล้วก็กลายเป็นวิญญาณที่ลอยละลิ้วทิ่มละลิ่มออกมาน่าจะเห็นอ้าวเหี้ยเพื่อนกูเพื่อนกู ออกมาจากดอกบัวทั้งที่ร่างตัวเองยังไม่เสร็จเลยนะร่างตัวเองก็ยังไม่เสร็จครบถ้วนเลยเอาปิงก็เลย เหตุการณ์นู่นนี่นั่นทำให้สองคนนี้เข้ามารวมในร่างเดียวกันกลายเป็น 2 in 1 ในหนึ่งคนเลยทีเดียวประมาณนั้นพอคนเข้ามาแล้วเนี่ยเอาปิงกับนาจาใช้ร่างรวมกันแล้วเป้าหมายของเขาก็คือการที่เราเนี่ยจะไปหาน้ำยาอมฤตน้ำยาอมตะน้ำยาอมฤตเนี่ยมาเพื่อทำให้ดอกบัวบานของเราอ่ะคือเอาอย่างนี้ดอกบัวบานอ่ะที่นาจากับเอาปิงเนี่ยหลอมรวมกันขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องใช้พลังงานบางสิ่งบางอย่างแต่เมื่อทั้งสองคนเนี่ยยังสร้างร่างไม่เสร็จแต่ก็ทะลุทะลวงบุกออกผุดรีบวิ่งออกไปจากดอกบัวเนี่ยมันทำให้ดอกบัวเนี่ยห่อเหี่ยวและหมดสภาพไปดังนั้นแล้วเนี่ยมันจะต้องใช้ของวิเศษอย่างหนึ่งที่ชื่อว่าน้ำยาอมฤตและน้ำยาอมฤตเนี่ยมาจากไหนทุกคนลองไปตามกันดูได้ในโรงภาพ ทุกคนลองไปดูได้ในภาพยนตร์นะครับ ตอนนี้กำลังฉายใน HBO Max ลองไปดูว่าไอ้ดอกไอ้น้ำยาเนี้ย เอามาจากไหนแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเกิดจบเหตุการณ์ยังไง จะเกิดอะไรเกิดขึ้นแต่ผมบอกเลยว่า ฉากสุดท้ายแม่งเกิดสงครามครั้งใหญ่ นี่ไง แล้วเนี่ยอะไรแม่งแบบ มัน รอลุ้นเลย รอไปดูเลย จะมีใครตาย จะมีใครอยู่ใครจะรอดนาจาจะตายหรือเปล่า เอาปิ่งจะอยู่หรือเปล่า จะมีใครตายไปไหมลองไปดูกันได้นะครับ ทาง HBO Max สำหรับผมขอให้งานภาพก่อนคะแนนงานภาพ เอาไป10 10ไม่มีสิ่งใดที่จะเทียบเทียมได้ แล้วก็งานภาพยนตร์การแอคชั่น การต่อสู้แบบ มือต่อมือ hand to hand อะ แม่งเอาไปแบบ10เต็ม10อีกเหมือนกัน แล้วภาคนี้นะ ผมไม่มีการตัดตอนแต่อย่างใด ผมจะไม่มีการตัดคะแนนตัดแบบว่าความรู้สึกเศร้าโศกเสียใจทุกสิ่งทุกอย่างแม่งโคตรจะกลมกล่อม ถ้าเป็นลูกชิ้นคือมึงแบบมาแบบกลมบล็อก ประมาณนั้นดังนั้นนะคะแนนในภาคนี้กับภาพยนตร์เรื่องนาจาการ์ตูนแอนิเมชันนาจา2 2025 โฟก prpirate ขอให้ที่10เต็ม10ครับคุณผู้ชมปรบมือโอ้โหน้ำลายแม่งกระจุกใจเลยไปก่อน <laughs> ประมาณนั้น10 10เลย ว้าวซ่ามาก อย่าลืมกันไปรับชมภาพยนตร์นะครับการ์ตูนแอนิเมชันนาจา2การ์ตูนดีๆแบบนี้นะฮะแล้วก็ใครที่ดูกันไปแล้วนะครับพิมพ์กันใต้ comment ได้นะฮะ พูดคุยกันได้รู้สึกยังไงนะครับคนที่ยังไม่ได้ไปดูนะอย่าแหงลงไปใต้ comment ชนะเดี๋ยวผมจะเอา เดี๋ยวผม อย่าลงไปดูใต้ comment เชียวโอเคใครที่รู้สึกไงมาพูดคุยกันได้นะครับพิมพ์ด้วยคำสุภาพแล้วก็งดสปอยหนังสปอยเกมเหมือนเดิมนะจ๊ะ โฟกแนะนำว่าเราอย่าเพิ่งคนที่ดูแล้วอย่าเพิ่งสปอยมากจะดีกว่าเนาะเผื่อคนที่เขาดูแล้วมันจะเหลือบตาเอาเป็นความรู้สึกว่าเรารู้สึกดีขนาดไหนรู้สึกขนลุกขนพองขนตัวขนลุกขนพองจนเก่งกลัวจนตัวสั่นอะไรอย่างเงี้ยเอาเต็มที่เลยนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะผมกับคลิปรีวิวนะครับไม่ใช่คลิปรีวิวสิคลิปพูดคุยนะครับความรู้สึกหลังดูกับนาจา2ฮะหากผิดพลาดตรงไหนไปโฟกขออภัยทุกคนในที่นี้ด้วยนะจ๊ะแล้วก่อนจากลากันไปอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับพวกเรานะครับผม Let's go ฮะสวัสดีครับ จื้อจื้อ